อ่า
อันนี้อัด
วันนี้วันนี้เรามาเล่นเกม
อะไรเรื่อง
Dead by Daylight โอเคตอนนี้เรามี ฆาตกรเป็น
มีใครบ้าง
เขียดเขียดลาสแตนลาสแตนโดลาสแตนโด
สวัสดี ฮัลโหลฮัลโหล
มังกี้เจมนี่ไม่ต้องถามว่าใคร
ฮัลโหล มังกี้เจมส์เนี่ย
เออมังกี้เจมไอเทสลานี่อ่อนสุดแล้ว
เอ้ยไม่จริงมั้ง
อ่าเดี๋ยวรู้ไป
ไปครับไปครับ
ไปเหี้ย
อัดคลิปนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรเลยอยากเชิญชวน มาเล่น
มันมันยังมีที่ว่างอีกที่หนึ่ง
เออมันยังมีที่ว่างอีกที่หนึ่ง
แล้วมึงมึงมึงเอาไปไหนนี่
เออ เอาไปหน้าโว
โอ้โห ขอร้องอย่าแท็กกู
หน้าวอกันหน้าวอเจ็ก
ไปไปส่งส่งแชทพอ
ส่งแชทบอลอย่าอย่าแท็กกู
ส่งเจ็ดมึงเพิ่งอัดขนาดนี้เหรอวะ
ส่งลิงก์ YouTube ไปชาย
เออเนี่ยเดี๋ยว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 ค่อยว่ากัน <laughs> เอาเป็นว่าเขียดมึงฆ่าใครได้คนก่อนปะ
แย่แต่
อ่า
เท่จริงเลย
ไอ้สัตว์เป็นลูกไก่ในกำมือ
อืม
มีมังกี้เจมอยู่หนึ่งคนเนี่ย
เอ้ย
ที่มึงกำอ่ะไม่ใช่ลูกไก่หรอกไอสัตว์นั่นลูกไข่ไอสัตว์
เด็กเอ้ย
ตลกที่อะไรกันนะ
อ้าวเพื่อนมึงคืออะไร
ไปเล่นไปเล่นนู่นแล้ว
อีกอยู่
เฮ้ย
แน่นอน
นี่ใครเนี่ยเมื่อกี้กูเจอใครลืมไปเลย เฮ้ยเมื่อกี้เจอใคร
นี่นี่มานี่มา
กูจะไปดูเลย
ไหนมา
ตามเฮียมาตามเฮียมา
เออ
โนโนโนเราสายย่อเว้ย
รู้เหรอ
เอาเลยนี่เอาเลยนี่
มันเคาะระฆังแล้ว
เดี๋ยวไอ้เกียร์คนเดียว
อ้าว ไอ้เจมส์
เออ มันคือลูกไก่
โน โนโนเอาดีๆนี่มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นโน เรามีกันแค่สามคนนะเว้ย
เอาแล้ว
พ่อมึง
เอาแล้ว
โอ้เดี๋ยวก่อนดิเย็นเย็นเย็น
โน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 พ่อมาโนโน <laughs> ไอ้เกียรติไม่เอา
เติม
หน่อยหน่อยหน่อย
เติมเติม
โอ้โห
ไอ้เหลืองอยู่ไหนเหลือง
วิ่งไปแล้วแหละใครใครอยู่หรอก
เหลืองอยู่ไหนวะ
อ่า
ไอ้เจมส์เจมส์อยู่ไหน
หยบหยบในตู้หยบในตู้
อย่าบอกใครนะ
ไอ้นี่ของ
อย่าบอกใคร
ไอ้เหี้ย
อย่าบอกใครนะ
โอ้ยเว้ย
อย่าบอกใครนะ
เจมส์
อย่าบอก
ไอ้สัตว์มัน
อ้าว
ใคร
หายตัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มันหายตัว
อย่าบอกใคร
อ่า
นะ
หมาก่อนช่วย
อย่าบอกใครนะ
เร็ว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 
มานี
มึงดิ้นเลยมึงดิ้น
่
โอ้กู
โอ
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าถ้าดิ้นมันตายเร็ว
้
เอามาเนอะ
เออ
เออจะอะไรนี่อะไร นี่อะไรนี่อะไร
โอ้ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วทุกคน
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
อะไรเหรออีกคนอีกคนเสื้อชมพูจะมาช่วยเหรอ
ไปนะกูไปไปไปวิ่งในไปวิ่งในกลางสายหมอก
อะไร นะ
อะไรเกียดไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา โว้ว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  ใจเย็นเกียดเราคุยกันได้
เราคุยกันได้นะ
ไอ้เจมส์แล้วพือไปเร็วอ่ะทิ้งเพื่อนแล้วเหรอ
วิ่งวิ่งอยู่ทางสายหมอกกู ทางสายหมอกตอนนี้อยู่ทางสายหมอก
บอกไหนสายบอก มอบจ้า ระวังหลังไว้ให้ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้กูต้องใช้สมาธิกูจะไม่คุยกับใคร
ไอ้เจมส์
ทำไมอยู่ในตู้มันว้าเหวอย่างงี้วะ
เออ
เฮ้ย ไม่จริงนะใช
เฮ้ยอันนี้จริงๆอันนี้จริง
่ เราเห็นนายนะ
ไอ้เปรต
ๆ
เหลือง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 
เหลืองอะไรเนาะ อย่างเงี้ย
เออ
แดงแล้วไอ้เหี้ยมึง
เหลืองมาเหลือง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 
ไอ้เกียรติมึงไม่ต้องช่วยเชื่อกู
ไอ้เขียดมันจะช่วยบื้ออ่ะ
อันนี้
เออกูปิดปิด ได้มึงทำหน้าที่ของมึงให้เต็มที่ชาย
เออ แน่นอนกูทิ้งไอ้โน่อยู่แล้ว โน่ไม่สำคัญกับกูขนาดนั้นหรอก
ชาย
ใช่ป่ะเนาะ อืม
Run.
ทางใครก็ทางมันเนาะ ไอ้เขียดมึงหัวเราะได้เหี้ยมาก
ไอ้เหี้ยเกียรติเราหลอนหลอนที่หาย
เออ เออ เออ
ไอ้โน่โดนอุ้มแล้วเหรอ
น้อง
เออ
น้องชายจบเร็วนะ
แม่เก มึงโอ้
ไอ้โน่บอกอย่าดิ้น
ตายแล้วกูไอสัตว์
เสียงดังฟังชัด จ้างมาจากตู้
แต่ออกมาจากตู้ไม่ได้อยู่ใต้ต่างเตียง
ใครจะไปอยู่ล่ะเครียดเหลือคนเดียวเนี่ย ไม่เอานะเครียดอย่างเงียบเลย เรามีอะไรต้องคุยกัน มึง โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยตกใจตกใจ
อะไร
เอออะไรเจมส์
เอา
<laughs>
เพิ่มความร้อน จ้า เยี่ยมคนหนุ่ม้
โอ ยตันไม่เต็มตันไม่โดนหน้า
ปีปีมีวันตายไหมไม่มี
ไม่มี
ไอเหลืองเจอรูยังไง
ฮะ อุ้ยก็เหี้ยแล้วสายตากูไม่ได้ดีขนาดนั้น
กูได้ยินเสียงเครื่องจักรอะ
เครื่องจักรอะไร มันก็ปั่นอยู่แล้วเว้ยถ้ามันคือถ้ามันปั่นอยู่แล้วมันก็มีเสียงอยู่แล้วเว้ย
เออมันทำงานไงไม่เกี่ยว
เออเข้าใจไหมมันซ่อมกลางไหมอะ
ก็แก๊กก็แก๊กนะนะ
เออเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กเออ
เออเอาดิเอาดิเอาตามตามหน่อยดิ
เสียงดังอะไรนะจาย เสียงดังอะไรแล้ว
ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งเป็นหนูเลย
สัตว์ซ่อมเครื่องอื่นก็ได้วะ
จ่ายพูดอย่างงี้มันก็รู้เดี๋ยวว่ามึงกลับเครื่องเดิมอะไรจ้า
เราต้องใจเย็นไว้เจมส์ เราซ่อมอย่างใจเย็นเราซ่อมอย่างใจเย็น
โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยนี่แม่งพอเหลือตัวตัวเล่นโคตรยากเลย
ยากที่อะไรเขียดมึงวิ่งมาหากูแล้วเนี่ย
อะไรจ้า
อืมลืม
ไอ้ ไอ้เหี้ยกูบางทีถ้ามีถ้ากูเปิดแล้วเจออะไรอย่างอื่นมาทำไงวะ เอา
เอา เอา
จ้า ฮัลโหล เก็บอะไรในหีบเหรอ
สวัสดีสวัสดีลูกพี่ สวัสดีครับ
โอ้ โอ้ มีไฟฉายเป็นด้วย
เฮ้ยเฮ้ย เอากูตาบอดอยู่นาน <laughs> ลงหลุมสิครับ
เฮ้ย
เฮ้ยจาก
ใครชนะนี่
จากว่างอยู่ที่หนึ่งนะเว้ย
ตรงไป
เออว่างอยู่ที่หนึ่งนะเว้ย
คืออะไรวะเนี่ย